เทพพิสดารบทที่55 ห้าอาคันตุกะพเนจร ฮั่นตงเป็นศูนย์กลางคมนาคมทั้งทางบกและทางน้ำเชื่อมติดต่อกับตัวเมืองใหญ่น้อย เป็นสถานที่ซึ่งพ่อค้าวานิชต้องผ่านทางมา ยามพบค่ำในโรงเตี๊ยมซี่ไหที่ใหญ่โตที่สุดในเมืองฮั่นตงได้ต้อนรับอาคันตุกะผู้หนึ่ง มันสวมใส่อาภรณ์ชุดขาวใบหน้ารอเหลาบุคลิกงามสง่ากับเป็นโหเทียนเสียงผู้รับใช้ชักนำโหเทียนเสียงเข้าพำนักในห้องพักที่ตึกหลังเสนอน้ำชาให้สอบถามถึงรายการอาหารมื้อค่ำแล้วหันกายจากมา มีนานให้หลังหน้าโรงเตี๊ยมซี่ไหปรากฏชายชรา5 คนมาถึงทั้งห้าสวมใส่ชุดเหลืองเขียวขามแดงเทาห้าสีคนชุดเหลืองที่นำหน้าสาวเท้าเข้าโรงเตี๊ยมผู้รับใช้รีบดาหน้ามาต้อนรับน้อมกายกล่าวว่า นายท่านต้องการพักโรงเตี๊ยม คนชุดเหลืองโบกมือกล่าวว่าขอถามมีนักศึกษาอายุเยาว์ชุดขาวผู้หนึ่งพำนักในโรงเตี๊ยมท่านหรือไม่ ผู้รับใช้พอฟังเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นสหายกับนักศึกษาชุดขาวรีบผงกศีรษะกล่าวว่า มีมันเพิ่งรถมา มันพำนักในห้องใด ในห้องพักด้านซ้ายของตึกหลัง คนชุดเหลืองถามว่า ตึกหลังยังมีห้องว่างหรือไม่ ยังมีอีก2 ห้องนายท่านต้องการพำนักหรือ พวกเราขอจับจองทั้ง2 ห้อง พางล้วงเงินหนัก10 ตำลึงจากอกเสื้อยื่นส่งต่อผู้รับใช้เอ่ยสืบต่อ นี่เป็นค่าที่พักและอาหารที่หลงเหลือกำนันแก่เจ้า ผู้รับใช้แย้มยิ้มจนหน้าระรื่นแจ่มใสกล่าวว่า ขอบพระคุณนายท่านผู้ต่ำต้อยจะไปน้อมเรียนต่อกงจื้อชุดขาวท่านนั้นว่านายท่านต้องการพบดีหรือไม่ ไม่ต้องหรอกเจ้านำพาพวกเราไปยังห้องพักหลังจากรับประทานอาหารค่ำพวกเราจะไปพบพานมันเอง ทราบแล้วนายท่านโปรดตามผู้ต่ำต้อยมา ประมาณยาม2-4 ทุ่มแขกเรือในโรงเตี๊ยมล้วนอยู่ในห้วงนิทารมอันแสนสุขแต่ทว่าเขตตึกหลังกลับปรากฏเงาคนไหววูบวาบที่แท้ชายชราสวมใส่อาภรณ์สีสันห้าสีห้าคนทั้งห้ายืนเรียงรายอยู่กลางลานตึกหันหน้าหาห้องพักด้านซ้ายมือซึ่งโหถินเสียงจับจองพำนักอยู่ คนชุดเหลืองตวาดเสียงแผ่วทุ้มโหเทียนเสียงออกมาเถอะ ภายในห้องพักซ้ายมือมืดมิดสนิทปราศจากซุ้มเสียงสำเนียงใดแสดงแน่ชัดโหเทียนเสียงหลับไหลแล้วคนชุดเหลืองร่ำร้องติดต่อกันสามคราภายในห้องยังปราศจากความเคลื่อนไหวใดคนชุดเหลืองลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวโหเทียนเสียงท่านมิกล้าตอบคำทั้งไม่กล้าออกมาหรือคิดประพฤติเยี่ยงเต่าหดหัวในกระดอง ภายในห้องยังคงไร้ซุ้มเสียงคนชุดเหลืองเหลียวหน้ามายังคนชุดครามซึ่งยืนหยัดอยู่ด้านซ้ายมือกล่าวเสียงทุ้มหนักซาตีน้องที่สามพักเปิดประตูคนชุดครามรับคำแผ่พุ่งพลังมายังไกลกลางฝ่ามือผลักกระแทกใส่ประตูห้องซ้ายมือ แววเสียงดังโครมประตูห้องไม่ได้ลงก่อนพันเปิดผางออกผู้คนทั้งห้าแยกย้ายกระจายออกเพื่อป้องกันการจู่โจมจากหัวเทียนเสียงมิคาดภายในห้องยังคงปราศจากความเคลื่อนไหวใด คนชุดเหลืองปลายตามองผู้คนสี่คนแวบหนึ่งสาวเท้าเข้าห้องพักล้วงชุดไฟออกกวัดแกว่งจุดขึ้น ประกายไฟสว่างวูบเห็นภายในห้องเวิงว่างเปล่าไหนเลยมีร่องรอยโหเทียนเสียงแม้แต่เงา ไม่ต้องบอกก็ทราบได้โหเทียนเสียงวางแผนจักจั่นทองลอกคาบปีกตัวจากไปแล้วคนชุดเหลืองจ่อชุดไฟติดกับตะเกียงน้ำมันภายในห้องพันเห็นบนโต๊ะริมหน้าต่างวางทับด้วยกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนข้อความไว้ว่าสหายได้รับความสนใจจากพวกท่านนับเป็นเกียรติของเรานักยินดีสนทนาปราศัยด้วยแต่ที่นี้ไม่สะดวกกับการสนทนานอกตัวเมืองด้านทิศตะวันตกมีสุสานแถบหนึ่งค่อนข้างสงบสงัดเรากำลังรอพบทุกท่านในที่นั้นคนชุดเหลืองพออ่านจบความเพิ่งทราบว่าโหเทียนเสียงร่วงรู้ความเคลื่อนไหวพวกมันแต่แรกต้องแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองหันกายออกจากห้องตวาดเบาต่อผู้คนอีกสี่คนว่าพวกเราไปทะยานปราดขึ้นสู่หลังคาตึกวิ่งตะบึงสู่ทิศตะวันตกของตัวเมือง สุสานล้างนอกเมืองปรากฏไฟปีศาจวูบวาบวาววับบรรยากาศวิเวกวังเวงเยือกเย็นน่าสะพรึงกลัว บนยอดหลุมฝังศพสูงตะงานยืนหยัดด้วยเงาร่างสูงโปร่งสีขาวสายหนึ่งท่ามกลางม่านวิการมืดมิดเงาสีขาวยิ่งเด่นชัดสะดุดตามิต้องบอกก็ทราบได้เงาร่างสูงโปร่งนี้คือโหเทียนเสียงทันใดเงาร่างห้าสายพุ่งปราดปราดมาถึงเป็นคนชุดเหลืองและพวกทั้งห้านั่นเองโหเทียนเสียงจึงกล่าวเสียงเย็นชาทุกท่านมาแล้ว คนชุดเหลืองแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าพวกเรามาแล้วโปรดประกาศชื่อฉายามาพวกเราโง่หังเพียวเมี่ยวแขะอาคารุกะพเนจรโหเทียนเสียงไม่เคยได้ยินชื่อฉายานี้มาก่อนต้องงงงันบูบกล่าวว่า มาจากสารทิศใด บรรพตโชยสัว พวกท่านเสาะหาข้าพเจ้าด้วยเรื่องใด ท่านยังคิดแสร้งเป็นงมงายหรือโหเทียนเสียงขมวดคิ้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าแสร้งแกล้งอันใด ท่านเรียกว่าโหเทียนเสียงใช่หรือไม่มิผิดเป็นไรหรือเล่าฮูถามท่านท่านกระทำเรื่องราวใดในโง่หังกกหุบเขาห้าอาคารุกะโหเทียนเสียงงงงันอีกครากล่าวว่า ข้าพเจ้าไหนเลยเคยไปยังหุบเขาห้าอาคารุกะมา ท่านคิดบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับหรือ ขอถามหุบเขาห้าอาคารุกะอยู่ที่ใดคนชุดเหลืองกระชากเสียงว่าก็ได้เล่าฮูจะบอกต่อท่านอยู่ในเขตบรรพตโชยซัวเด็กน้อยเข้าใจแล้วกะมัง ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วแต่นี่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้า เด็กน้อยนับเป็นลูกผู้ชายชาตรีคนหนึ่งหรือโหเทียนเสียงเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นชายชาตรีที่กล้ายืนหยัดถาฟ้าดินอย่างนั้นท่านฉันไหนไม่กล้ายอมรับ ข้าพเจ้าไม่เคยไปยังหุบเขาห้าอารุกะอะไรนั่นไหนเลยยอมรับได้หรือเราจะปักปำท่านโหเทียนเสียงเห็นคนชุดเหลืองและพวกสืบเสาะหาตนทราบว่ามีสาเหตุเลสในเคลือบแฝงดังนั้นกล่าวว่าท่านปรักปรำคนหรือไม่ข้าพเจ้ามิทราบชัดแต่มีคำพังเพยประโยคหนึ่งมิทราบท่านได้ยินมาหรือไม่ คำพังเพยใด จับโจรต้องได้ของกลางคนชุดเหลืองแคนหัวเราะกล่าวว่า ท่านต้องการให้เล่าฮูแสดงหลักฐานยืนยันว่าท่านเคยไปยังหุบเขาห้าอารุกะมาเป็นเช่นนั้นจริงหากแม้เล่าฮูแสดงหลักฐานได้เล่าโหเทนเสียงงงงันวูบจึงกล่าวนั่นต้องดูว่าเป็นของข้าพเจ้าหรือไม่หากเป็นของท่านจะบอกว่าอย่างไรขอเพียงเป็นของเราข้าพเจ้าย่อมไม่มีวาจาจะกล่าวคนชุดเหลืองกล่าวคำประเสริฐหลวงของสิ่งหนึ่งจากอกเสื้อวางอยู่บนใจกลางฝ่ามือกล่าวว่า เด็กน้อยดูเถอะโหเทนเสียงกวาดตามองเห็นใจกลางฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามวางสงบด้วยผ้าเช็ดแพรผืนหนึ่งสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ท่านได้ของนี้จากที่ใด คนชุดเหลืองตาสาดประกายวูบรุดสายฟ้ากล่าวว่าเด็กน้อยของนี้เป็นของท่านหรือไม่ผิดเป็นสมบัติของข้าพเจ้าแต่เป็นของที่ข้าพเจ้าตกหล่นสูญหายอยู่ในเทือกเขากู่เสียบสัว ที่แท้คราก่อนโหเทียนเสียงพอถูกพิษของผงง่อยเปี้ยสลายพลังปรากฏผู้คุมหน้าชุดดำคนหนึ่งตรวจค้นร่างกายตนภายหลังสั่งบริวารแบกตนขึ้นเป็นเหตุให้ผ้าเช็ดแพรผืนนี้ตกหล่นลงแต่คนชุดเหลืองไหนเลยยินยอมเชื่อกล่าวเสียงเย็นชาเด็กน้อยหลักฐานยืนยันแน่ชัดท่านยังคิดบ่ายเบี่ยงปฏิเสธอีกหรือ ท่านที่นับถือ หากแม้นข้าพเจ้ามีเจตนาบ่ายเบี่ยงก็ไม่ยอมรับว่าเป็นสมบัติข้าพเจ้าแล้ว คนชุดเขียวที่รับฟังอยู่ทางด้านข้างพันสอดคำขึ้นตัวกอพี่ใหญ่ใหญ่ต้องพร่ำพิไลมากความกับมันหากลงมือฆ่ากุมไว้มันย่อมยอมรับเองโหเทียนเสียงกล่าวเสียงทุ้มหนักทุกท่านมิเชื่อถือว่าจาข้าพเจ้าหรือคนชุดเขียวกล่าวว่าต่อให้เด็กน้อยเล่นเล่ลิ้นคารมอย่างไรก็ยากโหเทียนเสียงตาทอประกายวูบสอดคำขึ้นอย่างนั้นข้าพเจ้ายอมรับแล้ว คนชุดเหลืองหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า เด็กน้อยหากยอมรับแต่แรกยังไม่ใช่รวบรัดยิ่งซึ่งความจริงบุคลิกลักษณะท่านสบอารมณ์เร่าหูยิ่ง แม้ออกจะยโสพยองแต่นับเป็นแบบฉบับของบุรุษหนุ่มพึงมีท่าแท้ทรนงจึงเป็นลูกผู้ชายชาตรีคนชุดเทาที่ร่วมทางมาพันกล่าวว่าตัวกอท่าน คนชุดเหลืองโบกมือทัดทานว่าโง่ตีน้องที่ห้าอย่าได้สอดปากคำหยุดเล็กน้อยจึงกากระโพเทียนเสียง เล่าฮูชื่นชมในตัวท่านไม่ทราบท่านเข้าใจจิตนาของเล่าฮูหรือไม่โหเทียนเสียงไหนเลยคำนวณทราบได้กล่าวว่าท่านคิดกล่าวกระไรโปรดบ่งบอกตรงๆเถอะ เล่าฮูคิดใคร่ทราบว่าท่านจัดการกับจูยีอย่างไรตอนนี้นางอยู่ที่ใดโหเทียนเสียงกล่าวอย่างมึนงงสงสัย ท่านว่าอะไรจูยีเป็นใคร คนชุดเทาสอดคำขึ้น จูยีเป็นธิดารักของตัวกอเราท่านเข้าใจแล้วหรือไม่ ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจว่านี่มีส่วนเกี่ยวข้องอันใดกับข้าพเจ้าคนชุดเทา ถลึงตาตวาดว่า เด็กน้อยยังแซงเป็นงมงายอีกหรือ ท่านที่นับถือหากทราบเป็นทราบมิทราบก็เป็นมิทราบข้าพเจ้าใหญ่ต้องแซงเป็นงมงายคนชุดเหลืองกล่าวเสริมขึ้น เด็กน้อยไม่ทราบจริงๆมิผิดแม้แต่น้อยท่านไม่ใช่ยอมรับว่าเคยไปยังหุบเขาห้าอารุกะมาหรือ นั่นเป็นข้าพเจ้าถูกคุกคามให้ยอมรับ อย่างนั้นเล่าหูขอเน้นย้ำอีกคราเราชมชอบในบุคลิกลักษณะของท่านขอเพียงบอกตามความสัตย์ว่าจูยีตอนนี้อยู่ที่ใดเล่าหูไม่เพียงไม่โทษว่าท่านทั้งยังจะส่งเสริมท่านโหเทนเสียงกล่าวอย่างจริงจังกุศลเจตนาของท่านเป็นที่ตื้อตันของข้าพเจ้านักแต่ข้าพเจ้ามิทราบว่าธิดาของท่านอยู่ที่ใดคนชุดเขียวกระชากเสียงว่าเด็กน้อยไม่ยอมดื่มสุราเสนอยินยอมดื่มสุราจับกรอกหรือโหเทนเสียงหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า ท่านที่นับถือโปรดสำรวมปากคำไว้คนชุดเหลืองกล่าวเสียงทุ้มหนัก เด็กน้อยหากไม่บอกความจริงเล่าฮูก็จะเปลี่ยนความตั้งใจแล้วโหเทนเสียงข่มจิตใจลงกล่าวว่า การที่ธิดาท่านถูกลักพาตัวครานี้เป็นการกระทำของผู้อื่นมีเจตนาใส่ไขป้ายผิดข้าพเจ้าทุกท่านหากยอมให้เวลาข้าพเจ้า1 เดือนข้าพเจ้าจะสืบสาวข้อเท็จจริงจนกระจ่างชัดขอเพียงธิดาท่านยังไม่ประสบภัยข้าพเจ้าจะมอบนางคืนให้คนชุดเขียวแคนหัวเราะกล่าวว่าท่านคิดฉกฉวยโอกาสหนีตัวรอดหรือ โหเทนเสียงก้าวอย่างเฉยชาผิดแล้วข้าพเจ้าหากคิดใคร่ไปอาศัยพวกท่านทั้งห้ายังไม่อาจเหนี่ยวรั้งข้าพเจ้าไว้ได้ คนชุดเหลืองกล่าวว่า ท่านมิรู้สึกคุยโอไปหรือ นี่หาใช่ข้าพเจ้าหยามหยันพวกท่านหากแต่พวกท่านคุกคามให้ข้าพเจ้าบอกออกไป เด็กน้อยเมื่อกล่าวเช่นนี้เล่าหูกับคิดทดสอบดูสักคราโหเทนเสียงกล่าวเสียงเนิบนาบ นั่นแล้วแต่พวกท่านเพียงแต่ทุกท่านหากพ่ายแพ้จะทำอย่างไร ในความเห็นของท่านเล่า หวังให้ทุกท่านเชื่อถือวาจาข้าพเจ้าอย่าได้รังควานข้าพเจ้าอีกแต่ทว่าที่ดาเล่าหูโหเทนเสียงสอดคำขึ้น ดูจากสภาพการนี่เป็นแผนปรักปรำป้ายผิดข้าพเจ้าต้องสืบเสาะจนทราบว่า มารร้ายที่ฆ่ากลุ่มธิดาท่านเป็นใครพร้อมกับช่วยเหลือธิดาท่านกลับมาก็ได้แต่หากแม้นท่านพ่ายแพ้เรา ข้าพเจ้ามีเพียงชีวิตเดียวยินดีมอบให้ท่านจัดการคนชุดเหลืองตาทอประกายเจิดจ้าโชติช่วงกล่าวว่า ตกลงตามนี้พางพุ่งปราดเข้าหาก่อนตวาดเสียงทุ้มหนักบัดนี้ท่านรองรับเล่าหูสักฝ่ามือพร้อมกับเสียงดังสะบัดฝ่ามือฟาดพลังหนักหน่วงกล้าแข็งทะลักทลายออกดังคลื่นใหญ่โหเทียนเสียงกล่าวว่าพลังฝ่ามือกล้าแข็งนัก ในเสียงว่ากล่าวไม่ถลันหลบเลี่ยงกราดฟาดฝ่ามือออกต้านรับอย่างหักโหมโหเทียนเสียงคิดสยบขวัญคนชุดเหลืองและพวกทั้งห้าในกระบวนท่าเดียวฝ่ามือครานี้จึงใช้ออกด้วยกำลังภายใน8ส่วนพลังฝ่ามือทั้งสองฝ่ายพอปะทะกันบังเกิดเป็นเสียงโครมกึกก้องปลายพลังแตกทะลักออกรอบข้างคนชุดเหลืองถูกกระแทกจนสายโงนเงนถอยไป5 ก้าวโหเทียนเสียงกับยังยืนหยัดมั่นร่างแนวนิ่งดุจขุนเขาบรรพตสีหน้าเป็นปกติดังเดิมคนชุดเหลืองและพวกล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไปใจสถานหวั่นไหวคิดไม่ถึงโฮเทียนเสียงอายุยังเยาว์กับมีพลังการฝึกปือลึกล้ำป่านนี้คนชุดเขียวพันตวาดก้องถลันปาดเข้าหาผลักกระแทกฝ่ามือทั้งสองปรากฏพลังฝ่ามือหนึ่งยะเยียบหนึ่งร้อนระอุทะลักใส่โหเทียนเสียงคนชุดเหลืองพอเห็นเช่นนั้นถึงกับใจหายวูบตวาดว่ายี่ตีทำไม่ได้ แต่ทว่าชักช้าชั่ววูบคนชุดเขียวจู่โจมลงมือแล้วมิอาจหยุดยั้งแต่กลางคันโหเทนเสียงแตกฉานยอดวิชาพลังฝ่ามือคนชุดเขียวพอแผ่ทะลักออกโหเทนเสียงก็ตื่นตัวขึ้นพันผิวแฉลบมาด้านข้างแปดเฉียตวาดว่าหยุดมือพลังฝ่ามือคนชุดเขียวพอจู่โจมถูกอากาศธาตุจึงรั้งฝ่ามือคืนกลับมากล่าวว่าท่านยังมีวาจาใดจะกล่าวโหเทนเสียงเพ่งตาวาวับ จ้องมองคนชุดเขียวกล่าวว่าขอถามเรียงงี้กือสือบัณฑิตสองสันฐานมีความสัมพันธ์ใดกับท่านคนชุดเขียวสถานใจวูบกล่าวว่าท่านถามไถ่ใหญ่กันโปรดตอบคำถามข้าพเจ้ามาก่อน เล่าฮูปฏิเสธการตอบคำถามโหเทียนเสียงเน้นเสียงว่าท่านที่นับถือหวังว่าอย่าได้ชักนำความลำบากแก่ตัวเอง หรือท่านสามารถสลายลมปานเรียงงี้เส้งกงลมปานสองสันฐาน ท่านไม่เชื่อเล่าฮูย่อมไม่เชื่อถือ เท่าที่ทราบมาลมปานสองสันฐานไร้ผู้ต่อต้านเปรียบติดโหเทียนเสียงแค่นเสียงกล่าวว่าท่านลองดูว่านี่เป็นอะไรพางยื่นมือออกจอจี้นิ้วกลางไปเบื้องหน้าแผ่พุ่งดัชนีสายหนึ่งใส่ป้ายสุสานที่อยู่ห่าง3 วาพลังดัชนีแหวกฝ่าอากาศดังหวีดหวิวระคายโสดเห็นสะเก็ดศิลาปลิวเวียนว่อนป้ายสุสานถูกทะลวงเป็นรูผ่านไปคนชุดเขียวตาทอประกายตื่นตระหนกร้องโพ่งว่าเจ๊กงวนจี้ดัชนีเอกภพโหเทนเสียงกล่าวเสียงเย็นชามิผิดเป็นดัชนีเอกภพมิทราบสลายลมปานสองสันฐานของท่านได้หรือไม่คนชุดเขียวหน้าเผือดขาวนิ่งเงียบงันไปโหเทนเสียงกล่าวอีกว่า รีบตอบคำถามข้าพเจ้ามา คนชุดเขียวกล่าวตามความสัตย์บัณฑิตสองสันฐานเป็นซือแปผู้มีพระคุณของเราโหเทนเสียงหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีความแค้นผูกพันกับท่านหรือไม่ หามีไม่ อย่างนั้นท่านพอลงมือไฉนทุ่มเทใช้ลมปานสองสันฐานอย่างอำมหิตคนชุดเขียวตะกุกตะกักว่านี่ ซือแป่ท่านยังแข็งแรงเป็นปกติสุขพฤติการของท่านนี้ หากถูกซือแป่ท่านล่วงรู้รับรองไม่ยอมอภัยละเว้นคนชุดเขียวสถานขึ้นอีกคราถามโพ่งว่า ท่านรู้จักซือแป่เล่าหูโหเทนเสียงล้วงลูกเหล็กกลมๆด้านหนึ่งเป็นสีแดงอีกด้านหนึ่งเป็นสีขาวจากอกเสื้อลูกหนึ่ง วางอยู่บนใจกลางฝ่ามือกล่าวว่า ท่านรู้จักของนี้หรือไม่ คนชุดเขียวจดจำออกว่านั่นเป็นเหลียงงี้เหล่งหูประกาศสิทธิ์สองสันฐานอันเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของอาจารย์ถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงน้อมกายกล่าวว่าศิษย์เล้าถิวขอน้อมรับฟังคำสั่งสอนโหถิ่นเสียงซุกเก็บลูกกลมนั้นไว้กล่าวว่า เล้าเฮียข้าพเจ้าแม้พกประกาศสิทธิ์ของซือแป่ท่านแต่หาใช่เจ้าสำนักสองสันฐานไม่ท่านไม่จำเป็นต้องเรียกตนเองเป็นศิษย์ท่านอายุสูงวัยกว่าข้าพเจ้ามากนัก ยังคงเรียกหาเราเป็นน้องแซ่โหเถอะ นั่นจะได้อย่างไร ฉันไหนไม่ได้ข้าพเจ้าไม่ใช่บ่งบอกชัดแจ้งแล้วหรือ เราถิวจึงกล่าวอย่างนั้นเคารพไม่สู้ทำตามคำสั่งน้องแซ่โหเช่นไหนครอบครองประกาศสิทธิ์ของซือแป๋เรา บัณฑิตสองสันฐานเคยรับการช่วยเหลือจากซือแป๋ข้าพเจ้าทั้งนี้เพราะสำนึกในพระคุณจึงมอบประกาศสิทธิ์สองสันฐานให้ ที่แท้เป็นเช่นนี้ขอถามนามสูงส่งของซือแป๋ท่านโหเทียนเสียงไม่ตอบคำกวาดตาผ่านหน้าคนชุดเหลืองครามแดงเทาทั้งสี่ถามว่า เล่าเฮียยินยอมบอกสังกัดสำนักอาจารย์ของคนทั้งสี่หรือไม่ เล่าถิวกล่าวว่า เล่าหูและพวกทั้งห้าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเมื่อ20 ปีก่อนบังเอิญได้รับคัมภีร์โงเห้งปีชิป คัมภีร์ห้าสัมพันธ์ของยอดคนรุ่นก่อนจึงสืบเสาะจนพบหุบเขาห้าอาคารุกะฝึกปือลมปานห้าสัมพันธ์สำเร็จหยุดเล็กน้อยจึงนัดแนะว่าตัวกอเรานามสู้สั่งหุนซาตีนามปังเกี้ยยินล้วนเป็นทายาทของแปดองครักษ์ซึ่งครั้งกโนนสังกัดสมุหกราโหมแซ่โห ฝึกเปอฝีมือจากตระกูลส่วนสี่ตีน้องที่สี่นามตั้งตรงเพ้งซื้อแปะฉายากิมเกี่ยมไต้เฮียบผู้กล้ากระบี่ทองโงตีน้องที่ห้า โกเง็กแชเป็นศิษย์บูซัวอึ้งสือผู้สันโดษภูเขาบูซัวโหเทนเสียงพอฟังว่าคนชุดเหลืองครามเป็นทายาทของคนในแปดองครักษ์จึงเพ่งตามองทั้งสองกล่าวว่าสองท่านเป็นทายาทสูน้ำเซ็งและปังย่งเซ็งหรือคนชุดเหลืองสู่สั่งหุนคนชุดครามปังเกี้ยหยินงงงันบูบกล่าวว่าท่านรู้จักบิดาผู้ล่วงลับ ข้าพเจ้าไม่เคยพบผ่านเพียงเคยได้ยินมาหยุดเล็กน้อยจึงย้อนถามว่า พวกท่านรู้จักฝ่ามือเบิกภูผาล้อสาจิ้นหรือไม่คนชุดเหลืองสู่สั่งหุนผงกศีรษะกล่าวว่าพวกเราเคยรับทราบนามล้อแปะแปะลุงมาเมื่ออายุยังเยาว์เคยพบผ่านเอ่ยถึงตอนนี้พันฉุกใจคิดร้องโพ่งว่า กงจื้อแซ่โหหรือเป็นโหเทนเสียงกล่าวเสริมขึ้นโหฮั่นเพ็งเป็นบิดาของเราคนชุดเหลืองสู่สั่งหุนคนชุดครามปังเกี้ยหยินร้องอุทานดังอาน้อมกายคารวะกล่าวว่าบริวารขอกราบพบกงจื้อโหเทียนเสียงรีบคารวะตอบกล่าวว่า สองท่านไม่ต้องมากมารยาทบิดาท่านแม้เคยจัดอยู่ใน8องครักษ์ร่วมกับฝ่ามือเบิกภูผาร้อสาจิ้นติดสอยห้อยตามบิดาเราแต่นั่นเป็นเรื่องเมื่อคราก่อนบัดนี้พวกเราล้วนเป็นชนชาวบุริมไม่สมควรแบ่งแยกลำดับฐานะ คนชุดเหลืองสู่สั่งหุนก็แอมเบากล่าวว่า กงจื้อโปรดอภัยที่บริวารไม่ทราบความจริงก้าวร้าวร่วงเกินไปมากหลาย เหตุการณ์เมื่อผ่านพ้นก็อย่าได้เอ่ยอ้างถึงเพียงไม่ทราบธิดาท่านเป็นเรื่องราวใด ธิดาเราอาศัยในภูเขาห้าอาคาโดกะแต่แล้วถูกลักพาตัวไปอย่างรอบเร้นเพียงทิ้งผ้าเช็ดแพรปักนามโหกงจื้อไว้ บริวารไม่ทันใคร่ควรโดยรอบคอบจึงเข้าใจผิดต่อกงจื้อโหเทนเสียงกล่าวเสียงทุ้มหนักธิดาท่านตกอยู่ในเงื้อมืออสูรร้ายพวกท่านสมควรสืบสาวขี้คายช่วยเหลือนางออกมา ในความคาดคิดของกงจื้อเป็นพฤติการของผู้ใด มีขบวนการหนึ่งต้องสงสัยที่สุดคนชุดเหลืองสู่สั่งหุนถามอย่างร้อนรุ่มเป็นผู้ใด สำนักมหาการสำนักมหาการโหถินเสียผงกศีรษะกล่าวว่า ไม่เคยได้ยินมาก่อนกระมัง บริวารและพวกไม่ใคร่ออกท่องเที่ยวในบูริมดังนั้นมิทราบความเคลื่อนไหวของบูริม สำนักมหาการเป็นค่ายสำนักซึ่งเพิ่งอุบัติขึ้นในบูริมไม่ถึงครึ่งปีคิดมุ่งร้ายหมายชีวิตข้าพเจ้าหลายคาดังนั้นข้าพเจ้าคาดคำนวณว่าเป็นพฤติการของพวกมัน วางเพื่อใส่ไข่ปักปั๊มข้าพเจ้ายืมมือพวกท่านจัดการเราซูสั่งหุนซักถามว่า องค์จื้อทราบหรือไม่ว่าที่ตั้งสำนักมหาการอยู่ที่ใด ข้าพเจ้าก็ทราบไม่กระจ่างชัดแต่หากเป็นการลงมือของบริวารสำนักมหาการจริงต่อให้ล่วงรู้สถานที่ตั้งสำนักมหาการพวกท่านก็ไม่อาจลุดไป เพราะเหตุใดโหเทนเสียงกล่าวอย่างจริงจังพวกท่านไม่สามารถช่วยคนออกมาได้เด็ดขาด กงจื้อหมายความว่าสำนักมหาการเป็นเช่นถ้ำเสือวังมังกร มิใช่ข้าพเจ้ายกย่องความสามารถผู้อื่นถอนความฮึกหาญของตัวเองพวกท่านหากรุดไปมีเพียงไม่อาจช่วยคนออกมาแม้แต่ตัวเองยังต้องฝากฝังร่างกายอยู่ที่นั้น เราไม่เชื่อถือมิทันขาดคำแววเสียงชายเสื้อปะทะลมดังสับสนเงาร่าง10กว่าสายพุ่งริ้วลงมา